พุทธคุณลูกปัดปราบนางพรายน้ำอำมหิต ก็สวัสดีนะครับ ตอนเช้าๆอันนี้หมอก็จะมาเล่าถึงเรื่อง ลูกศิษย์หมอคนหนึ่ง ได้ส่งเรื่องมานะครับ ก็ลูกปัด สารพัดนึก หรือว่าลูกอม หมอก็ได้ทำ น่าจะ3 ปีได้แหละ ตั้งแต่แรกๆที่ หมอเริ่มทำวัตถุมงคลขึ้นมา ถ้าจะ ไล่วัตถุมงคลหมอนี่ ก็มีเยอะอยู่พอสมควร ก็เป็นตะกรุดโคกทรัพย์ ตะกรุดโคกบาล ตะกรุดทนสิทธิ์ ตะกรุดยักษ์ ตะกรุดพ่อ ตะกรุดพญาครุฑ ตะกรุดมหากัน ตะกรุดสารพัดนึก แล้วก็ตะกรุดโทน ตะกรุดยันพญามัจจุราช ตะกรุดยันเกี้ยวฟ้า โอ้หลายหลายรุ่นอยู่ แล้วก็ตะกรุดมหากัน ตะกรุดมหาโชคลาภ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน หมอก็จะนำ ในเรื่องลูกปัด ที่หมอได้ทำขึ้น และลูกศิษย์ลูกหา ได้บูชาไปเอาไปใช้แล้ว เกิดประโยชน์เกิดผล เกิดเป็นประสบการณ์ขึ้นมา หมอก็จะนำเรื่องเหล่านี้ มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เขาก็เป็นข้าราชการนะครับ ลูกศิษย์หมอคนนี้ เขาก็ทักมาหาหมอว่าหมอครับ ผมมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ เพิ่งเกิดขึ้น นะครับ คุณ ยุทธนะครับ คนนี้ท่านชื่อยุทธท่านเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ในกทมนะครับ ก็เป็นข้าราชการตำรวจที่ก็ใหญ่ใหญ่มากอยู่นะครับ ท่านก็บอกว่า หมอครับ ผมมีเรื่องเล่าให้ หมอได้ฟังครับ ผมเห็นหมอเปิดรายการ ผมก็เพิ่งมี ประสบการณ์ ลูกปัดของ หมอ พอดีผมได้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด พอดีบ้านพักตำรวจผมก็ ทางหลังจะติดเป็นคลอง แล้วทีนี้ก่อนที่เกิดเหตุมันก็มี เด็ก ที่อยู่บริเวณนั้นตกน้ำตาย2 คนทีเดียว ทีนี้เขาก็งมหากันไม่เจอ เขาก็งมยังไงก็ งมหาศพเหล็กไม่เจอ2-3 วัน 4 วัน 5 วัน ก็ไม่ขึ้นอืด ไม่ลอยขึ้นมา ก็ ประสานว.7 ร่วม ของมูลนิธิ ร่วมกตัญญู กู้ชีพ นักประดาน้ำแล้วก็ตำรวจทหาร ก็มาช่วยกัน แต่ก็ไม่เจอ พอไม่เจอก็หลายวันก็เริ่ม หยุดการค้นหา เพราะเรื่องเงียบ ผ่านไปประมาณ2 เดือนกว่าๆก็ไม่เด็กจมน้ำอีกแต่ทีเนี้ยเป็นเด็กทางอื่นเขามาเล่นน้ำ จมน้ำ4 คนทีเนี้ย ก็หากันอีกหายังไงก็หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าศพไปไหนไม่รู้ว่า มีจระเข้กินไหม แต่มันก็ไม่น่าจะมีเพราะว่า ไม่มี ก็คุยกันกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนักประดาน้ำ ต่างๆ ก็ไม่มี ก็ยังแปลกใจว่าศพเด็ก เป็น 6-7 คนละ ไม่รู้หายไปไหน แล้วทำไมต้องตกน้ำแล้วก็หายไปบริเวณนั้นด้วย ก็เลยจัดกำลังทหารหาทางบก แล้วก็นักประดาน้ำ หาทางน้ำ แต่ก็หายังไงก็หาไม่เจอแต่รอยของเด็กเนี่ย มันก็ ไปสุดอยู่ตรงน้ำตรงนั้น แล้วก็มีรองเท้ามีเสื้อ แต่มันหาสาเหตุไม่เจอหาศพไม่ได้ แล้วทีนี้ เรื่องก็เริ่มเป็นเรื่องใหญ่ นะครับแต่ ทางหมู่บ้าน เขาให้ปิดเป็นความลับ ไม่ให้ออกข่าวไม่ให้ออกสื่อ ไม่ให้ออกต่างๆนะครับผมก็เห็นด้วยเพราะว่า พ่อแม่เขา แล้วก็เขาก็ไม่อยากให้เป็นข่าวเพราะจะมาทำข่าวแล้วก็ ตีแผ่กันไปเยอะ วุ่นวายกันไปหมด ก็ให้สงวนไว้ แล้วก็ ผ่านไปเรื่องเงียบอีกผ่านไปประมาณ1 เดือนก็มีเด็กตกน้ำอีกคนหนึ่ง ตรงเดิมหายไปตรงเดิมแต่ศพไม่เจอ นักประดาน้ำก็หา ทุกวันตั้งแต่เช้า8 โมง ยันบ่าย 3ยัน4 โมงเย็น ก็หากันไม่เจอก็หากันอยู่นั่นแหละ ทีเนี้ย เขาก็เลยนึกถึงคำที่หมอบอกว่า ลูกปัดเนี่ย สามารถล้างอาถรรพ์ได้ สามารถปราบผีพรายน้ำได้ สามารถปราบผีต่างๆได้สามารถคุ้มกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไสยได้หมด เขาก็เลย หยิบมาดู เพราะว่าเขาจะใส่ติดกระเป๋าไว้ตลอด เพราะว่าเวลาออกข้าราชการเนี่ยเขาจะห้อยไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่พระ มันเป็นก้อนดำๆก็ประมาณเท่านิ้วโป้งแล้วใส่เวลาใส่ชุด มันก็จะเป็น กลมๆอยู่หน้าอกมันก็ดูไม่ดี แต่เขาก็ใส่ กระเป๋า อยู่ข้างๆแอว ที่ติดกับเข็มขัดประจำ เขาก็ออกมาก็ยกขึ้นใส่หัว นะครับ ระลึกถึงหมอ แล้วก็ ยอมเสียสละลูกปัดตัวเองนะครับ พอยกขึ้นใส่หัวแล้วก็ โยนลงน้ำ อธิษฐานว่าพุทธังธัมมังสังฆังณปัทมังณปัทมังณปัทมัง ขออำนาจคุณครูบาอาจารย์อำนาจของหมอช่วยเปิดทาง ให้พบ เด็กหรือว่าศพเด็กที่จมหายในที่บริเวณนี้ด้วย หากมีสิ่งไหนเอาไปซ่อน หรือปิดบังอยู่ก็ ให้จางหายออกไป ให้พบศพเด็ก ขอให้เกิด สิ่งอัศจรรย์ด้วยเถิด เขาก็ คิดหนัก เพราะว่า ลูกปัดมันก็มีน้อย เพราะแต่ละลูกศิษย์หมอก็ได้ไปคนละก้อน คนละลูกแค่นั้นเอง เขาก็หวงแหนกัน แต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะว่า มันผิดปกติมากเพราะว่าศพเด็กธรรมดาเนี่ยต้องขึ้นอืด เพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นหนองน้ำ หลัง โรงพัก ก็ไม่ได้ใหญ่เป็นชลประทาน ถ้าขึ้นอืดลอยขึ้นเนี่ย มันก็ต้องเห็น แต่เนี่ยผ่านไปเป็นเดือน2 เดือนก็ไม่เห็นศพ ลอยขึ้นมาแล้วก็หายไปเลย จะว่าคนลักพาตัวก็ไม่ใช่ จะว่ามีจระเข้สัตว์น้ำดุร้ายก็ไม่มี เพราะว่าชาวบ้านเขาก็หากิน เขาก็ไปตักกุ้ง ทอดแหกันอยู่เป็นประจำ และทีเนี้ย พอเขาอธิษฐานจบ เขาก็โยนลูกปัดลง โยนไปสุดแรงลูกปัดก็ลอยไปตกกลางน้ำ พอมองเห็น ตอนนี้ก็งมหากัน งมหากันก็ไม่เจออีกงมยังไงก็ไม่เจองมยังไงก็ไม่เจออีก แล้วทีนี้ก็ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ก็เลยมานอน พรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นใหม่ พอถึงตกกลางคืน เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องจากหนองน้ำ ดังแวกแวกเหมือนเสียง จะว่าเด็กก็ไม่ใช่ จะว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่เป็นเสียงที่แปลกแล้วก็ดังหวิวแหลม เหมือนคนคางแบบทุกข์ทรมาน แล้วก็ได้ยินเสียงปุบปับปุบปับ เหมือนน้ำแตก มันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกแล้วก็เสียงดังแวกแวกมาจากหนองน้ำเขาก็ไม่กล้าไปลง พอถึงพรุ่งนี้นักประดาน้ำ ทหารต่างๆชาวบ้านมา เขาก็ถามว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหม ชาวบ้านก็อยู่บริเวณนั้น เขาก็บอกว่าได้ยินเหมือนกันได้ยินเสียงน้ำแหลมแล้วก็เหมือน มีใคร ตีน้ำ แล้วก็ร้องเหมือนทุกข์ทรมาน ทีนี้เขาก็ จัดกำลังนักประดาน้ำอีกลงไป งมศพเด็กอีก พอลงไป งมหาเด็ก ตั้งแต่8 โมงกว่า ก็ ไปเจอเด็กประมาณบ่ายโมง แล้วก็มันก็น่าแปลกใจเพราะว่าตรงนั้นเขาก็งมหากันแล้วแต่ไม่เห็น มันจะเป็นถ้ำ เหมือนแบบดินมันทรุดลงไปตรงนั้น แล้วก็มันก็จะ ชันลงไปนิดนึงนะมันก็จะโค้งไปกับดิน ศพเด็กตั้ง6ตั้ง7 คน8 คนเนี่ย ไปอยู่ในถ้ำตรงนั้นหมดเลย มันเป็นเรื่องอัศจรรย์มากไปกองอยู่ตรงนั้นก็โอ้ มันก็ นานเนาะศพมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ ยังดีที่ได้ขึ้นมา แล้วทีเนี้ย นักประดาน้ำที่เขาแปลกใจมากก็คือ เขาไปเห็นสร้อยสีดำ วางอยู่แล้วก็มันมีอะไรไม่รู้ ดำๆมีผมยาวๆสยุยเท่ากำปั้นเนี่ย สร้อยตัวเส้นนั้นมันพันอยู่ เขาก็เลยเอามือดึงดึงดึงยังไงก็โอ้มันหนัก ดึงยากเหมือนมันติด ตอหรือติดอะไรแต่เขาก็พยายามดึงพยายามดึง ทีนี้เขาก็ดึงขึ้นมาได้ พอดึงขึ้นมาได้เขาก็จับแน่นเอาขึ้นมาด้วย เพราะว่าเขานึกว่าเป็นของเด็กหรือเปล่า เป็นของพ่อแม่ที่ให้เด็กหรือเปล่ามันหลุดหล่นอยู่ตรงเนี้ย พอเขาดึงขึ้นมา เอาลำเลียงศพเด็กขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ขึ้นมาแล้วเขาก็ดูชัดๆก็ตกใจกันทั้งหมู่บ้าน ตกใจแม้กระทั่ง ข้าราชการตำรวจคนที่เป็นลูกศิษย์หมอแล้วก็ทหารนักประดาน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญูที่ได้รับบ7ร่วมด้วยกันมา พอเอาขึ้นมามันก็ มันเป็นสร้อยลูกปัดของหมอ ท่านข้าราชการท่านนั้นอ่ะท่านยุทธ ท่านรู้ท่านก็เดินเข้าไปแล้วเอ้ยสร้อยของผมนี่ แต่พอไปดูใกล้ๆแล้วมันพันอะไรอยู่ไม่รู้ พอค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะออกแล้วก็มาดูชัดๆมันเหมือนเป็นตุ๊กตายาง แต่ที่น่าแปลก มันเป็นรูปหน้าคน ก็เหมือนเด็กแต่ว่ามันเท่ากำปั้นมือแล้วเนี่ย แล้วก็มีผมยาวสยุยเหมือนคนแบบเหมือนคนคอขาดน่ะ ตานี่มันดำสนิท มันก็ยี้ฟันแหลม แต่มันตายแล้วนะ แต่เขาคงคิดว่าเมื่อก่อนมันคงมีชีวิตอยู่เพราะว่าดูจากลักษณะของมัน ดังมันก็เป็นดังของมนุษย์นี่แหละผมก็เป็นผมคล้ายๆของมนุษย์แต่มันออกแดงๆแล้วก็สีหน้าแววหน้าตามันก็เหมือนเด็กทารก แต่มันก็ดูเหมือน คนอายุมากแล้ว เหมือนคนแคะแต่มันหัวเท่ากำปั้นมันน่าแปลกใจมาก และดู สร้อยของลูกปัดหรือว่าลูกปัด มันพันแบบแน่นเหมือนมัน คล้ายๆแบบมันเหมือนมีคนจงใจเอาพันหรือว่า ลูกปัดเนี่ยไปพันตัวของมันเอง เขาก็จงคิดว่าหรือว่าเมื่อคืนเนี่ยเสียงกรีดร้องหรือว่าเสียงน้ำดัง เป็นลูกปัดหรือเปล่าที่กำลังสู้กับ พรายน้ำตัวเนี้ย พอเขาพูดแล้วก็ ญาติของเด็ก ที่ตกน้ำหลายๆคนเดินเข้ามา เขาก็ดึงออกไปจาก มือคนที่จับอยู่แล้วก็คือข้าราชการนั่นแหละกำลังพิจารณามองอยู่ เขาก็ดึงออกไปพอดึงออกไปเขาก็ เอาวางลงแล้วก็เอาตีนเหยียบเหยียบเหยียบ สิ่งที่น่า อัศจรรย์ใจก็คือ มันเหยียบไม่แบน แต่เหมือนว่ามันมี หนังที่แก้มหรือว่าไอเนื้อของมันน่ะ ฉีกขาดออกมาแล้วก็มี น้ำหนองแล้วก็ มีเลือด ไหลออกมาตามตาตามจมูกตามปากแล้วก็ตามที่เป็นแผล ก็ตกใจกัน ทีเนี้ยเขาก็เลยทักมาหาหมอ หมอก็เลยว่าเนี่ยมันเป็นพรายน้ำ นี่แหละที่เขาเรียกว่าพรายน้ำมันไม่มีตัวตนหรอกใครว่ามันมีตัวตนมันไม่มีมันมีแต่หัวพรายน้ำแล้วก็มีผมยาว มีหัวเท่ากำปั้นเนี่ย เล็กนิดเดียว แต่ที่เห็นมันหลอกหรืออะไรมันนิมิตเองแต่ตัวของมันมันแค่นี้แหละมันก็เลยว่าให้ทำพิธีเผา ให้เอาหลอกเข็มหลอกลาวเรือง แห้ง แล้วก็เอาฟาง เอาหญ้าคา เอามาพันรอบหัวของพายเนี่ย หรือว่าไอ้ตัวพายนี่แหละ แล้วก็ทำพิธีเผา โดยให้ท่องคาถานับปัทมังนับปัทมัง แล้วก็ลูกปัดหมอก็ให้เผาไปด้วยกัน ถ้ามันไม่ไหม้ก็แสดงว่าลูกปัดก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้ามันลูกปัดไหม้ไปด้วยกัน ก็แสดงว่าลูกปัดได้ใช้อิทธิฤทธิ์จนหมดแล้ว เพื่อกำลาบพายตัวเนี้ยให้อยู่หมัด ก็เลยได้ทำพิธีเผาก็ลูกปัดก็ถูกเผาหายไปด้วยกัน ก็แสดงว่าพายตัวเนี้ยมีอิทธิฤทธิ์มากจนทำให้ลูกปัดหมดอิทธิฤทธิ์ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ลูกศิษย์หมอได้ส่งมาเรื่อง พุทธคุณลูกปัด ปราบนางพรายน้ำอำมหิตนะครับ สำหรับวันนี้หมอก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ